สวัสดีท่านผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกวิทยาศาสตร์ ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ผมชวทัศน์ธนูสิงห์เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ต้องเท้าความท่านผู้ฟังกันอีกสักนิดนึงก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเดือนที่แล้วนะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการ ระดับนานาชาติครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด หรือ เอส ซี ที ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โดย การจัดงานนะครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนต่างๆเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะจัดงานได้นะครับ วันนี้นะครับก็เลยได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนหนึ่งท่านนะครับยิงมาเป็นทีมนะครับ ก็คือมาจากโรงแรม Ritz LIT Bangkok นะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
วันนี้นำทีมโดยคุณสุนีอุทัยกิติศัพท์นะครับ General Manager ของโรงแรม
ะ ค่ะ
LIT Bangkok นะครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้มีทีมงานมา
ใช่ค่ะ
ไง ผมขอรบกวนคุณสุนีช่วยแนะนำทีมงานที่มาด้วยครับ
ได้ค่ะ วันนี้เรามากัน สาม ท่านนะคะ ทีมงานของเราท่านแรกก็คือคุณทอปัดนะคะ เป็นเอชอาร์ Director และผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
สวัสดีครับ
Green Hotel ค่ะนะคะ โดยแต่งตั้งโดยคณะกรรมการของโรงแรมนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นผู้ดูแลการขายของโรงแรมนะ คุณเพชรรัตน์ค่ะ เป็น Director of Sales ของโรงแรมค่ะ
ครับ วันนี้ก็เรามา ในห้องส่งนะครับ สาม สามท่านนะครับก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางโรงแรม Ritz Hotel นะครับ Bangkok นะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ งานจัดประชุมวททครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ที่คณะวิทย์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับจริงๆคือได้รับ feedback มาจากจริงคือโรงแรมเนี่ยคือสปอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของที่พัก
ค่ะ
ให้แก่ speaker ที่มาในงานประชุมแล้ว speaker เนี่ย feedback ก็มาดีมากเลยบอกว่าโรงแรมเนี่ย
อื ม
ดีมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะยินดีค่ะ
การเป็นโรงแรมที่มีพื้นที่สีเขียวมีเป็น Green Hotel
ค่ะ
นะครับงั้นอยากจะลองให้ทาง Ritz Bangkok นะครับช่วยเหมือนผมได้ยินมาว่าคือได้รางวัลเรื่องเกี่ยวกับของ Green Hotel มาด้วยนะครับ
ค่ะ ก็
คือ
ก็ต้องบอกว่า เอ่อ พูดถึง Green Hotel ก่อนเลยไหมคะ
ครับ
อือฮึ คือ Green Hotel เนี่ยมันเป็นรางวัลที่เขาจัดโดย เอ่อ Department of Climate Change and Environmental นะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดประกวดรางวัลที่เป็นมิตร เอ่อ โรงแรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่ง การจัดประกวดเนี่ยดำเนินมาต่อเนื่องแล้วก็ให้รางวัลทุก สาม ปี ซึ่งทาง Lit Hotel เองเนี่ยเราเองก็เข้าประกวดกับเขานะคะ โดยรางวัลเขาจะให้เป็น Gold Silver Bronze ซึ่งเราเองก็ทำเรื่องความยั่งยืนในโรงแรมเนี่ยค่ะ แล้วก็เราสามารถได้รางวัล Gold Award เนี่ยต่อเนื่องกันมา สอง สมัยซ้อนๆนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
อา
ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นความร่วมมือของทั้ง เอ่อ เป็นวิสัยทัศน์ของทางเจ้าของโรงแรมผู้บริหาร แล้วก็รวมถึงพนักงานทุกคนด้วยที่เราช่วยกันทำเรื่องความยั่งยืนตัวนี้ค่ะ
ครับจริงๆก็ท่านท่านผู้ฟังนะครับจริงๆคือเรื่องของความยั่งยืนหรือ Sustainability นะครับเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความนิยม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อโลกของเราในในปัจจุบันเนาะมีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศต่างๆมากเลยอันเนี้ยการที่เราเอ่อในในหน่วยงานหรือว่าในทั้งทางภาครัฐและเอกชนเนี่ยหันมาใส่ใจกับเรื่องของความหลากหลายเอ่อความยั่งยืนนะครับก็จะทำให้โลกเราน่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 าอยู่มากขึ้นนะครับนี่ผมลืมเอ่อให้พอดีหลายท่านอาจจะไม่ได้มาอยู่อ่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าไม่ได้ไม่เอ่ออยู่ในปริมณฑลเงี้ยอยากจะให้ทางโรงแรมบอกกับทางรายการหน่อยว่าเฮ้ยโรงแรมอยู่ตรงไหนเดินทางมายังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 อืม จะบอกว่าจุดหนึ่งเลยเนี่ย โรงแรมเราอะอยู่ใกล้จุฬามากเลยนะคะ
ครับ
เราตั้งอยู่ในซอยเกษมสันต์หนึ่งค่ะ เอ่อ อยู่ตรงถนน เอ่อ ตรงถนนปทุมวันนะคะ
ครับ
ย่านใจกลางช้อปปิ้งเลย อยู่ฝั่งเดียวกับหอศิลป์ค่ะ นะคะ
ค่ะ ก็โรงแรมอะค่ะจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของงานดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ห้อง มีห้องพักทั้งแบบโรงแรมและ Resident นะคะ รองรับแขกที่พักระยะสั้นและระยะยาวค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมี Facility ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า steam room สปา และห้องอาหารค่ะ แล้วก็มีห้องประชุมสัมมนาด้วยค่ะ ก็กล่าวโดยสรุปก็คือเอ่อโรงแรมเหมาะกับนักท่องเที่ยว และก็นักธุรกิจที่สนใจหาที่พักในย่านใจกลางเมืองค่ะ
ใช่ค่ะ อือฮึ ซึ่งถ้าเกิดจาก เอ่อ จุฬาตรงเนี้ยค่ะ จะเดินไปยังได้เลยนะคะ ไม่ไกลกันเลยค่ะอือฮึ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งช็อปปิง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวกเลยเพราะว่ามีอยู่ตรงรถรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ โรงแรมก็เปิดบริการมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ อือฮึก็อย่างที่คุณเพชรรัตน์บอกไว้
ครับ
คือเราแยกเป็น สอง ตึก ตึกฝั่งโรงแรม แล้วก็ฝั่ง Resident Resident เนี่ยก็คือสามารถพำนักอยู่ระยะยาวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือรายปีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสถานีสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่า
ครับ
location เนี่ยเป็น Prime Area มาก ๆ เลยค่ะ
ครับทีนี้ผมแอบไปจริงๆแอบไปส่องทางโรงแรมนิดนึงว่าจริงๆคือที่เข้าไปในตัวโรงแรมเนี่ยคือจริงๆคือมันมีทั้งพื้นที่สีเขียวเอยมีแบบแสงธรรมชาติที่ส่องมาถึงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเราตั้งใจออกแบบเพื่อ แบบโดยการนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ที่บอกไว้คือเราอะตั้งแต่ตอนสร้างโรงแรมอะค่ะ เราคำนึงถึงเรื่องของ Sustainability ตั้งแต่ต้นเลย ฉะนั้นการออกแบบพื้นที่อะค่ะ เอ่อ พื้นที่โรงแรมเนี่ยเรามีประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ แต่เราใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งหรือเรียกว่า void space ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราคำนึงว่าเราอะอยู่ใจกลางแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งชุมชน แล้วก็สภาพความแออัด เราก็คิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็น City Hotel ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ทำให้ลูกค้า เอ่อ คิดถึงเราได้ประทับใจเราเนี่ย เราก็เลยสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมา เพื่อให้เวลาลูกค้ากลับมาพักกับเรารู้สึกว่ามันได้ความผ่อนคลาย เดินเข้ามาสามารถสูดอากาศได้เต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากสร้างโรงแรมให้เป็นเหมือนว่าเป็น Oasis in the City ด้วย นะคะก็จุดเนี้ย
ครับ
เอ่อ มันก็เลยเกิดพื้นที่สีเขียวพวกนี้ขึ้น ประกอบกับถ้าเกิดอาจารย์ดู มันไม่ได้มีพื้นที่อย่างตัวตึกเราเนี่ยค่ะ มันจะถูกห่อหุ้มด้วย facade ซึ่งทำโดย เอ่อ facade ตัวนี้เป็น เอ่อ อลูมิเนียม composite ซึ่งตัวนี้ช่วยลดแสง ลดความร้อน แล้วก็เพิ่มมุมมองใน ในมุมมองภาพ เอ่อ การมองที่ ที่ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ซึ่งตัวนี้เองก็ลดความร้อนทำให้เราอะในแง่ของการใช้อุณหภูมิแอร์ เราก็ไม่ต้องเปิดแอร์ที่เย็นมากนัก อันนี้ก็เป็นการประหยัดพลังงานไปด้วยเลยนะคะ หรือล็อบบี้เราเองก็เป็นกระจกใสนะคะ สูง เจ็ด เมตร ข้างๆล็อบบี้ก็เป็นสวน Sunken Court ที่มองเป็น เป็นพื้นที่ที่ลดต่ำลงไป เป็น เป็นเสริมสร้างให้เกิดพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มเติมมากขึ้น ฉะนั้นมันก็เลยคงเข้ากับคอนเซปต์ที่ว่าลูกค้าเข้ามาจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่ง และบางคนก็ไม่คิดเลยว่ามันจะมีเขาเข้ามาในโรงแรมที่อยู่ในท่ามกลางแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ชุมชนได้ขนาดนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นความตั้งใจของเราในการสร้างตัวนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลายคนเดินแถวสยามเนาะบางทีเราจะไม่ค่อยมีพื้นที่สีเขียวอะไรมากนะค่รับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อพื้นที่สีเขียวหรือว่าเอ่อการที่ทำให้อาคารเนี่ยมีการลดใช้พลังงานมากขึ้นก็คือส่งผลให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยจริงคือสามารถที่จะมีความยั่งยืนขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในเมืองที่จริงๆเขาเนี่ยคืออาคารติดกันแน่นๆออกมาเลยนะครับบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกอึดอัดนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช ใช่ ถูก ค่ะอาคารเราก็สร้างอยู่ใน เอ่อ ระดับที่ไม่ได้สูงด้วยค่ะ มีแค่ เจ็ด เจ็ด ชั้น เราก็ยังหาพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่โล่ง
ครับ
เพื่อที่บอกให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วปลอดโปร่ง แล้วก็พื้นที่สีเขียวของเรามีเยอะมากจริงๆค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อถ้าเรามองในมุมมองของนิระบบนิเวศเนาะว่าถ้าพอดีพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันก็ช่วยให้มีเอ่อเราเรียกว่าเอ่อบริการของระบบนิเวศก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อช่วยเพิ่มเอ่อ
ค่ะ
คุณค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ประโยชน์ว่ามนุษย์เข้าไปใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายอย่างเนี้ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
cultural service ของระบบนิเวศนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเราสามารถที่จะจะมาได้ที่โรงแรม
ค่ะ ค่ะ
LIT Bangkok นะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะครับเอ่อเพราะว่าเอ่อ อย่างเมื่อกี้เอ่อคุณเอ่อสุนีได้พูดถึงเรื่องของการมาตรการด้านพลังงานเนาะก็คือเราใช้การออกแบบแล้วก็ใช้วัสดุในการที่จะทำให้โรงแรมมีแบบเอ่อพลังงานที่จะใช้แบบลดลงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของเอ่ออื่นๆนะครับเรื่องของไฟฟ้าเอยหรือว่าเอ่อพลังงานด้านอื่นๆอันเนี้ยมีเรื่องการจัดการในโรงแรมด้วยไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องการใช้พลังงานโรงแรมเนี่ยเราเน้นเรื่องพลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องหลักๆของโรงแรมเลยเพราะว่าโรงแรมส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือหรือ ทั่วประเทศเนี่ยยังไงพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่เราใช้เยอะอยู่แล้วนะคะก็เราให้ความสำคัญในเรื่องระบบใหญ่ๆนะคะโดยโดยเฉพาะระบบเครื่องปรับอากาศนะคะแล้วก็สำหรับเมืองใหญ่อย่างเมืองร้อนเนี่ยยังไงแขกมาปุ๊บต้องเปิดแอร์ก่อนเลยนะคะเราเรามีการเลือกใช้ระบบแอร์หรือระบบปรับอากาศเราเราเรียกว่าระบบ วี อาร์ วี ซึ่งระบบนี้สามารถที่จะลดปริมาณพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าระบบแอร์ทั่วไปนะคะ นะคะแล้วก็นอกจากระบบแอร์แล้วระบบใหญ่อีกระบบหนึ่งของโรงแรมที่สำคัญก็คือระบบทำน้ำร้อนนะคะซึ่งเราเลือกใช้ระบบ heat pump แทน boiler สมัยก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
boiler เนี่ยมันปล่อยมลพิษแล้วก็ใช้พลังงานน้ำมันเยอะด้วย
ใช่
นะคะในระบบ heat pump เนี่ยจะลดการใช้พลังงานแล้วก็ ลดการปล่อยมลพิษด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการ ใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็หลอดไฟทั้งหมดในโรงแรมเนี่ยเราก็ใช้
อืม
แอล อี ดี ทั้งระบบนะคะซึ่งระบบต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ลดการใช้ทรัพยากรในการผลิตไฟฟ้าพวกถ่านหินอะไรต่างๆใช่ไหมคะค่ะนอกจากการที่เราเปลี่ยนระบบต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มีการรณรงค์ให้ผู้เข้าพักในโรงแรมมีส่วนร่วมด้วยเช่นไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกวันหรือไม่เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวทุกวันมาตรการเหล่านี้ก็ส่งเสริมให้เกิดการลดใช้พลังงานหรือทรัพยากรโดยรวมในการซักล้างด้วยค่ะ
ครับก็เหมือนว่าเวลาเหมือนเข้าพักก็จะมีแบบเหมือนป้ายไหมครับว่าสมมุติถ้าไม่อยากให้เปลี่ยนก็ให้วางไว้ตรง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นลักษณะขอความร่วมมือนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กระแสเรื่อง
บริเวณตรงนี้อย่างเงี้ย ครับ
Sustainability เนี่ยมาแรงมาก ลูกค้าส่วนใหญ่เลยก็ให้ความร่วมมือกับเราได้ดีเลยค่ะ อือฮึ เพราะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ปฏิบัติได้ แล้วก็สามารถช่วยลดมลภาวะได้ด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้ในในด้านตรงนี้ครับแสดงว่าเราต้องมีการเก็บข้อมูล
เออถูกต้องเลยค่ะ
มาเพื่อในการประเมิน
ค่ะ
ใช่ถูกต้องเราเก็บข้อมูลมาเป็นเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
เราเก็บข้อมูลมาทุกทุกเดือนเลยซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถมาคำนวณได้ว่าเออลูกค้าเนี่ยจะใช้ไฟหรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยต่อคืนเท่าไหร่ต่อคืนต่อห้องประมาณนี้ค่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการข้อมูลนะครับการเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการที่จะประเมินเพื่อความยั่งยืนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยใน
ใช่ค่ะ
ในคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ยเราก็มีภาควิชาสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะมีการ train นิสิตในการที่จะต้องคำนวณทั้งเรื่องของความยั่งยืนทั้งเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนพวก carbon emission ต่างๆก็ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเหมือนทุกที่เอ่อเหมือนเหมือนเป็นเป็นน่าจะเป็นเหมือนเป็นข้อเป็นมาตรฐานที่ผู้ประกอบการจะต้องทำไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นเหมือนกับ Green Hotel หรือ Eco Hotel เนี่ย เราก็ต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ เพราะว่าเราสามารถไปประเมินการ อ่า การปล่อย Carbon Footprint ได้เลยว่าเรา เราปล่อย อ่า เท่าไหร่ หรือต่อปีเท่าไหร่ หรือต่อห้อง ต่อแขก ต่อห้องต่อคืนเนี่ยเราปล่อยเท่าไหร่ ซึ่งมาตรฐานทั่วไปในโรงแรมในกรุงเทพอะนะคะ ส่วนใหญ่โรงแรมที่เข้า Green Hotel เนี่ยจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง ถึง ยี่สิบ กว่าๆถึง
ครับ
ยี่สิบห้า ประมาณนี้ โรงแรมที่ทำได้ดีเลยเนี่ยอาจจะ สิบ กว่าเอง ซึ่งการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าที่ อ่า พลังงานหรือกิจกรรมที่เราใช้เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น สาม ประเภท เช่น อ่า ประเภทที่หนึ่งก็อาจจะเป็นการ อ่า ใช้พวก อ่า น้ำมัน สารเคมีต่างๆ ประเภทที่สองก็เป็น เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า ประเภทที่สามอาจจะเป็นเรื่องการ การปล่อยของเสียนะคะ พอเราเก็บข้อมูลแล้ว เรา เราคำนวณการปล่อย carbon footprint ทำให้เรารู้ว่าพลังงานหรือกิจกรรมใดที่เราปล่อยมากที่สุด ซึ่งของ ของโรงแรมลิทเนี่ยหรือโรงแรมต่างๆทั่วไปเนี่ยคิดว่าพลังงานด้านไฟฟ้าเนี่ยเป็นการทำให้ปล่อย
ใช่
carbon footprint ได้มากที่สุด
ค่ะ
พอเราเก็บข้อมูลแล้วเนี่ย อ่า ในสามปีที่แล้วอะทำให้เราทราบว่าเราปล่อย เราปล่อย carbon footprint ไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเลยนะคะ แต่ แต่พอเรารู้ว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราปล่อยมากที่สุด เรามีการใช้ อ่า เปลี่ยนมาใช้โซลาร์เซลล์หรือ แอล อี ดี เนี่ย ตอนนี้จากที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยอาจจะปล่อยอยู่ที่ ยี่สิบ บวกลบแล้ว ก็สามารถข้อมูลเหล่านี้มันสามารถใช้ที่จะเอาประเมินประสิทธิภาพด้าน ด้านความยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะ แล้วก็เราสามารถนำไปต่อยอดในการวางแผนปรับปรุงดำเนินการหรือ ติดตามความก้าวหน้าใน ในระยะยาวได้ค่ะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆเดี๋ยวจะเอ่อจะ เอ่อขยายให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึงนะครับจริงๆคือเอ่อในปัจจุบันเนี่ยเหมือน เอ่อทำไมเขาถึงต้องวัดคาร์บอนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจริงๆคือหนึ่งเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่อาจทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อการที่ การที่เราคำนวณว่าเรามีการปล่อยคาร์บอนหรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่คือทุกอย่างเนี่ยกิจกรรมของมนุษย์ทุกอย่างเนี่ยครับมันมีการที่จะปล่อยคาร์บอนตรงนี้ออกมานะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราคำนวณนะครับเป็นว่าโอเค carbon footprint คาร์บอนเครดิตอะไรเงี้ยคือเป็นการที่ทำให้เรามองเห็นภาพชัดมากขึ้นว่า กิจกรรมของเราในต่อวันเนี่ยเราปล่อยคาร์บอนมามากเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำกิจกรรม
ใช่
ดื่มกาแฟหนึ่งถ้วยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปล่อย
ใช่
carbon footprint มาได้นะครับเพราะว่าจริงๆเราอาจจะคิดว่าเอ้ยแค่กาแฟหนึ่งถ้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการผลิตกาแฟที่จะมาถึงหนึ่งถ้วยของเราเนี่ยมันผ่านกระบวนการมากมายเลยทั้งภาคการเกษตรการแปรรูปต่างๆล้วนแล้วแต่ปล่อยคาร์บอนหมดงั้นการเข้าพักโรงแรมนะครับจริงๆคือเราเข้าไปเช็คอินปุ๊บก็คือถือว่ามันมี
ถูก ค่ะ
cost ของการปล่อยตรงนี้ออกมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
นะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องนอกเหนือจากเรื่องของเอ่อพลังงานตรงนี้นะครับ อีกอีกสิ่งหนึ่งที่โรงแรมเนี่ยการบริหารจัดการมีแน่นอนก็คือเรื่องของของเสียพวกขยะต่างๆที่เกิดผู้เข้าพักมามีขยะต่างๆอยู่ในในในโรงแรมเนี้ยมีเรามีการจัดการด้านตรงนี้ด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยก็จะมีของเสียเยอะ ในเรื่องเหล่าเนี้ยเราก็ให้ความสำคัญ บาง บางที่อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่จริง ๆ แล้วอะ เรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่อง เรื่องสำคัญของระดับองค์กรเช่นกันนะคะ เราใช้หลัก สาม อาร์ นะคะ ที่ ที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกันก็คือ Reduce Reuse แล้วก็ Recycle นะคะ ก็เราเน้นการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ อ่า กำจัดตอนปลายทาง แนวทางเนี้ยก็ทำให้เราได้ลดปริมาณขยะที่ส่งเข้าสู่ อ่า การจัดการของเสียของกทมด้วยนะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรใหม่ และก็สนับสนุนแนวความคิดเรื่อง เรื่องความยั่งยืนนะคะ ซุ่น ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญในบริบทเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่ม เพิ่มเติมเรื่อง สามอาร์
อืม
ตัวนี้นิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นนโยบายที่เราทำอยู่ แต่ว่าเราต้องทำสิ่งที่มันยากคือเราต้องทำให้เกิดขึ้นจริงๆให้ได้ เราก็เลยปลูกฝังเรื่องการ เอ่อ แยกขยะตัวนี้ค่ะให้กับพนักงานทุกคน
ครับ
สอนให้เขาเข้าใจว่าขยะแต่ละตัวเนี่ยเราต้องแยกยังไง แล้วให้เขามีส่วนร่วม ซึ่งอันเนี้ยมันมองดูเหมือนมันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่ยากแต่มันยากที่ว่า <laughs> ทุกคนจะปฏิบัติให้ได้จริงๆ แล้วก็ทำเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งถ้าเกิดแค่เราแยกขยะให้ถูกต้องเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนว่าเราส่ง เอ่อ ลดมลพิษที่จะส่งไปสู่ environment ได้ ได้จริงๆ แล้วขณะเดียวกันพนักงานเองก็มีความภูมิใจด้วยว่าเฮ้ยเราได้ช่วยอะไรเล็กๆให้กับสังคมนี้ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรา เราเริ่มต้นทำแล้วก็ทำอย่างจริงจังค่ะ
อืมแสดงว่าต้องมีเหมือนการ train พนักงาน
ใช่
ด้วยในเรื่องของเรื่องของการแยกขยะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูก
ครับ
แล้วก็
อืม
ส การเทรนก็ส่วนหนึ่ง การจัดเตรียมหรือให้ อ่า อำนวยความสะดวกในการทิ้งให้เขาก็ส่วนหนึ่ง
ถูก
ซึ่ง ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเรามีพรอเจกต์เสริมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากแยกขยะแล้ว พอมาถึงขยะรีไซเคิลเนี่ย เราไม่ใช่ว่าทุกอย่างเป็นรีไซเคิล แต่เราจะเพิ่มมูลค่าของขยะรีไซเคิลเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาด้วย
ค่ะ
เพราะว่าแก้ว แก้วพลาสติก แก้วน้ำ สอง ชนิดอะ อาจจะทำจากพลาสติกต่างกันก็ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเอาขยะไปรีไซเคิลน่ะ ถ้าเราสามารถแยกตรงนี้ได้ เราก็สามารถ ป เพิ่ม อ่า ทำขยะให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมครับซึ่งจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อเราใช้หลักแค่สาม สาม อาร์ ตรงนี้เนาะที่เราได้เรียนกันเพราะว่าอย่างอย่างสัปดาห์ที่แล้วครับจริง
ถูกใช่
ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ก็มีงานนะครับ ก็ Night Museum จริงภาควิชาสิ่งแวดล้อมเขาก็ชูกิจกรรมตรงนี้แหละครับ สาม อาร์ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นหลักที่โอเคเราเรียนนะ
ใช่
Reduce Reuse Recycle แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มักจะเอ่อไม่ค่อยเข้าใจกันคือคือเรื่องของการแยกว่าเอ้ยประเภทไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
มากๆเลย ครับ
อันนี้
ถึงถึง <chuckles>
ใช่ อันนี้เรา เรายังไปเล่าเป็นเรื่องขำๆกันเลยว่าบางทีจะทิ้ง
ครับ
ทิ้งไม่ถูกทำยังไงดี เออ เก็บกลับบ้านแล้วกัน <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ บางครั้งคือเรา เราบอกเราพยายามทำเรื่องเนี้ย ที่บอกมันเหมือนเรื่องง่าย แต่จริงๆมันแอบยากนะ เออ เรา เราอยากทำให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ปฏิบัติจริง แค่เล็กๆเนี่ยค่ะ เราก็มีส่วนร่วมได้แล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราถึงปีหน้าจะมาเน้นรีไซเคิลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโรงแรมเองก็มีขยะรีไซเคิลที่
ใช่ค่ะ
ที่ทิ้งไปเยอะเหมือนกัน
ถูก
นอกเหนือจากตรงนี้แล้ว เรา เรายังมีเรื่องขยะอีกส่วนหนึ่ง ก็คือเป็นเศษอาหาร
อ๋อครับ
ค่ะ เรากำลังมองว่าอยากจะทำให้เป็น Zero Food Waste ซึ่งเราต้องดูว่ารีไซเคิลที่เราทิ้งไปหรือเราส่งต่อไปเนี่ย
อืม
เอาไปทำอะไรต่อ เราต้องสามารถ track ได้จริงว่าเขาเอาไปทำอะไร อย่าง อ่า เศษอาหารที่เหลือจากห้องอาหาร เดิมที อ่า บอกไว้แล้วว่าเรา เราจัดการตั้งแต่ต้น ดังนั้นน่ะเราจะพยายามเลือก อ่า วัสดุหรือ หรือวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ย ที่อันสามารถนำมาใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็เมื่อเป็นขยะต้องเหลือน้อยที่สุด แล้วขยะนั้นอาจจะไปส่งต่อไปทำเป็นปุ๋ย หรือเอาไปทำเป็นอาหาร อาหารหมู อาหารปลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้สูญเสียทรัพยากร ไม่ให้สูญเปล่าอะค่ะ
ใช่
จริงๆเห็นว่าครบวงจรนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะ
อืม
ใช่ๆ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราบริหารเอ่อธุรกิจหนึ่งคือเราต้องอาจจะไม่สามารถที่จะมองแค่จุดใดจุดหนึ่งได้เราต้องมองเป็นองค์รวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ ดังนั้นถึงบอกว่า สาม อาร์ เหมือนไม่มีอะไร แต่จริง ๆ แล้วมันซ่อนอยู่เยอะมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles>
เพราะจริงๆเนี่ยคือผมอะโดยส่วนตัวก็คือสอนเอ่อวิชามนุษย์และสิ่งแวดล้อมให้ให้กับนิสิตคณะบัญชี
ค่ะ
บีบี
ค่ะ
เอ ครับก็คือสอนเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อืม
พวกนี้แหละเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนพอเวลาไปประกอบธุรกิจเงี้ยคือในปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้นิสิตอ่ะเอ่อโดยเฉพาะนิสิตคณะบัญชีที่เขาต้องไปประกอบธุรกิจนะครับให้มีแนวคิดว่าเฮ้ยแบบมันต้องมีการแยกขยะนะต้องมีเรื่องของการทำเอ่อรายงานเรื่องความยั่งยืนมีซึ่งเหมือนในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคือมาแบบยังไงมาแน่นอนว่าว่าเป็นกฎมาขึ้นมาเรื่อยๆเฉพาะอย่างเมื่อกี้คืออย่างในปัจจุบันเรามีเหมือนกรม climate change ซึ่งเป็นกรมใหม่
ค่ะ
ค่ะ ๆ
ซึ่งมามาเหมือนมาดูแลในส่วนของตรงนี้มากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอ่อพอดีเหมือนเนื่องด้วยโรงแรมอยู่ใกล้ทางรถไฟฟ้าทีนี้เราเราเหมือนบอกมีการบอกผู้ที่เข้าพักไหมว่าจริงๆแล้วในการลดการเดินทางใช้รถสาธารณะหรืออะไรเงี้ยมันช่วยลดพลังงานได้
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ก็เป็นข้อดีเลยที่เราอยู่ใกล้รถไฟฟ้าก็เป็นการลด ก็เวลาสมมติว่ามีลูกค้ามี inquiry เข้ามาเราก็จะ attach map ไปให้เลยว่าของเราสามารถเดินมาได้นะคะจากรถไฟฟ้าทางออกนี้ทางออกนี้แล้วก็เอ่อเป็นการแล้วลูกค้าที่มาส่วนใหญ่ก็มาทางรถไฟฟ้าก็เป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปในตัวค่ะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเราอะค่ะก็คือสามารถเดินไปได้หมดค่ะไป เอ็ม บี เค สยามหรือไปหอศิลป์คือมันเป็น walking distance ได้หมดค่ะก็เป็นการลดคาร์บอนไปในตัวค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะสอดคล้องกับการท่องเที่ยวแบบ Low Carbon ได้อยู่นะคะ
ครับ
<chuckles> เพราะว่าลูกค้าสามารถใช้ บี ที เอส ไป ไปเข้าเมืองไปทำกิจกรรมต่างๆได้โดย โดยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการที่คือการที่อ่าโรงแรมนะครับจริงๆนอกจากในเรื่องของเอ่อการจัดการภายในโรงแรมแล้วเนี่ยเหมือนบางทีเนี่ยมันต้องเชื่อมเนาะเพราะว่าการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นส่วนของเอ่อทั้งทางกรุงเทพมหานครเลยเองด้วยนะครับแล้วก็ในชุมชนรอบๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามันอาจจะไม่อาจจะแบบไม่ได้มีแค่เอ่อทางโรงแรมอย่างเดียวแต่อาจจะต้องร่วมมือกับหลายฝ่ายทีนี้ในในส่วนของกรุงเทพอะครับเขามีนโยบายยังไงบ้างไหมครับหรือว่า
จริงๆแล้วใน ในส่วนของเขตอะมักจะไม่ค่อยมาวุ่นเรื่องการปลูกต้นไม้
อ
ค่ะ
อาแต่ว่าเขาจะไปเน้นเรื่องขยะมากกว่า
า
เขาก็มีโครงการให้เราไปเข้าร่วม
ครับ
อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น อ่า ไม่เทรวม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วตอนหลังมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การแยกขยะเหมือนกัน ถ้า ถ้าองค์กรไหนไม่มีการแยกขยะที่ดีเนี่ย ค่า ค่าทิ้งขยะเนี่ย ขยะฝังกลบของกทมก็จะปรับสูงขึ้น องค์กรไหนที่ไม่มีการบำบัดน้ำเสียใน ในองค์กร แล้วปล่อยน้ำเสียสู่สาธารณะ ก็ต้องเสียค่าบำบัดน้ำเพิ่มขึ้นแต่ว่าด้วยความโชคดีที่โรงแรมเราอะก็มีการจัดการระบบพวกนี้แล้ว
อืม
ครับ
บำบัดน้ำเสียเนี่ยเราก็มีการบำบัดก่อนที่จะส่งลงบ่อของกทมไป
อืมครับ
เนี่ยค่ะ อันเนี้ยทางหน่วยงานราชการอาจจะเข้ามามีบทบาทมากค่ะ แต่ว่าเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นที่ อ่า เราเข้า Green Hotel แล้วเราอยากจะ อ่า สร้างโรงแรมให้มีพื้นที่ ให้มี อ่า สถานที่พักผ่อน ผ่อนคลายสำหรับลูกค้า จริงๆแล้วเราอะ องค์กรเราหรือโรงแรมอะอยากจะสร้างธรรมชาติให้ ให้กลมกลืนกับเมืองมากกว่าอันเนี้ยก็เป็นการจัดการภายในของเราด้วย
ครับ
และอาจจะไปอิงเข้ากับ Green Hotel พอดี แต่ต้องบอกว่าก่อนที่เราเข้า Green Hotel ตั้งแต่การออกแบบการวางพื้นที่แล้วเนี่ย เราตั้งใจทำแต่ต้นแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าทาง LIT Bangkok นะครับก็จะมีการทั้งเรื่องของการจัดการทั้งพื้นที่สีเขียวการจัดพลังงาน
ค่ะ
การเก็บข้อมูลในการทำรายงานความยั่งยืนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในโลกของปัจจุบันโดยเฉพาะในเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองใหญ่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
มันมีทั้งปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมมลพิษต่างๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นกลกลไกหนึ่งจากทางผู้ประกอบการที่จะช่วยให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ทีนี้ใกล้หมดเวลานะครับ จริงๆเหลืออีกแม้นึงอยากจะให้ทางโรงแรมมีช่วงนี้ปลายปีนะครับ เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ก็คือถ้าจองตรงกับทางโรงแรมนะคะก็จะได้เครดิตสัมมนาคุณนะคะซึ่งสามารถไปใช้แลกหรือใช้เป็นส่วนลดนะคะในส่วนของห้องอาหารและสปาค่ะซึ่งห้องอาหารของเราก็จะโดดเด่นทั้งอาหารไทยนะคะแล้วก็อาหาร international ค่ะในส่วนของสปาเราก็จะมีโปรโมชั่นหมุนเวียนกันไปในแต่ละเดือนค่ะบางเดือนมีส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เรายังรองรับในการเอ่อประชุมสัมมนาด้วยค่ะโดยที่ห้องประชุมของเราจุได้มากสุด ห้าสิบ ท่านนะคะสำหรับ Classroom แล้วก็ Theater หกสิบ ท่านค่ะก็หากทางบุคลากรของทางจุฬานะคะสนใจสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะค่ะ
มีช่อง
ขออนุญาตฝากเบอร์
อ๋อได้ครับมีมีช่องทางไหนบ้างครับ
<laughs> ได้ค่ะ ก็ถ้าเป็นเบอร์โทรนะคะจะเป็น ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะอีเมลนะคะ sales เติม s at litbangkok dot com ค่ะหรือจะเป็น ไลน์ Official นะคะ at litbangkok ค่ะ
ครับก็จริงๆก็ก็ใกล้หมดเวลาของรายการนะครับ ก็นี้ก็ขอบคุณทาง LIT Bangkok มากๆเลยครับ ที่มาให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้ประกอบการเองโดยเฉพาะทางด้านโรงแรมเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่ช่วยในเรื่องของในการที่จะช่วยลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านการจัดการทางโรงแรมนะครับเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
หรือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่ทำให้ระบบโรงแรมระบบระบบนิเวศในเมืองเนี่ยทำให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับนี่ขอขอบคุณนะครับนี่คือคุณสุนีอุทัยกิติศักดิ์นะครับคุณเพชรรัตน์ธรรมาสถิต แล้วก็คุณทอปัดวงศาโรจน์มากๆนะครับ จากทางโรงแรม LIT Bangkok นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีขอบคุณ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังนะครับก็สามารถติดตามครับรายการทันโลกวิทยาศาสตร์ได้นะครับ ว่ามารู้ว่าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมนะครับแล้วก็ทางทีมงานจากทาง LIT Bangkok นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ